ເພຍບໍ່ຮະ? ອໍ ໂທ້ ສົດໆເລີຍນີ້ ໄປບໍ່? ໄປຂາຍບໍ່? ຂາຍຢູ່ບ້ານດ່ານນີ້. ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ເຈີກັນ ເຈີກັນ. ສາລີຫຼາຍຂະໜາດເນາະ ສາລີດິບ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນັດບ້ານບຶງຫົວນາເນາະ ເມືອງເຊບັ້ງໄຟ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ. ຄລິບນີ້ພາພີ່ນ້ອງມາເລາະມາທ່ຽວຕະຫຼາດນັດເດ້ ຕະຫຼາດນັດຕອນບ່າຍ ຫຼືວ່າຕອນແລງວັນພະຫັດ.
ໂອ້ ຖົ່ວງາມເລີຍ
ยังไม่ซื้อมานะ มาแต่ใส่ ไม่มา 10,000
ງາມເລີຍ ຊີ້ນຄວາຍບໍ່ ງາມເນາະ. ໂອ້ ຍັງສົດໆໃໝ່ໆຢູ່. ເຈ້ຍບໍ່ຮະ? ອໍ ໂທ້ ສົດໆເລີຍນີ້. ເອົາໄວ້ດິ ໄດ້ມາແຕງກັບໝາກຖົ່ວ. ຕະຫຼາດນີ້ກໍມາເນາະ ມາທຸກທິດບໍ່? ຂາຍເດືອນດຽວນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ໄດ້ ເລາະກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງກຳລັງມາຈັບຈ່າຍຊື້ຂາຍຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕະຫຼາດນັດບ້ານບຶງຫົວນາ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດເນາະ. ພວງລະ 10 ບໍ່?
อันนี้เลย10,000นี่คู่หนึ่ง10,000
ບັກຫຼາຍ 10,000 ນະ. ໂອນໄດ້ບໍ່?
ฮะ
ໂອນໄດ້ບໍ່?
โอนบ่ได้มีแต่เอื้อยเพิ่นหั่น
ໄດ້ມະເຂືອນີ້
มะเขือหั่น
ໂລເທົ່າໃດມະເຂືອ?
มะเขือบ้านเฮาโลละ20,000
ໂລລະ 20. ເອົາມະເຂືອບໍ່? ເອົາໄປສັ່ງມັນກ່ອນເດີ. ອັນນີ້ເດ້ສາຖົງອະໄລ?
อันถุงละ10,000 5,000ก็ได้ไป
ເອົາເຄິ່ງໂລ ມະເຂືອ ເອົາມະເຂືອ
เขืออ่อน
ໂອນເດີ. ອັນນີ້ຊີ້ນໝູສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ. ຮ້ານຂາຍເຂົ້າໜົມນ້ອງນ້ຳ. ສະບາຍດີນ້ອງນ້ຳ. ຄືເຮັດງາມແທ້ມື້ນີ້
ไผงาม
ບໍ່ໄດ້ໄປເລາະບຸນບໍ່?
มีสองคนได้งามไผงาม
ງາມໝົດສອງ <laughs> ສອງເອື້ອຍນ້ອງ.
ไม่ก็ใช่เจ้าเนาะ ดอกเออดอก
ມີບຸນໃສມື້ນີ້?
ไม่ไป
ບ້ານຫຍັງ? ເອີ ບຸນບ້ານນາກຸ້ມຄືບໍ່ເຫັນໄປ? ຄົນຫຼາຍເດ້.
แต่ก็
ບ້ານນາກຸ້ມນາສະອາດນີ້ນະ ຄົນບັກຫຼາຍນີ້. ນາກຸ້ມນາສະອາດນີ້ນະ
เออน่า
ງານໃຫຍ່ເລີຍ ບຸນກອງເຂົ້າ. ນ້ອງນ້ຳຄົນງາມ ຂາຍຂະໜົມ. ຊື້ຫຍັງກໍເອື້ອຍເຈົ້າຮະ? ແປ
เขียนว่าเขียนน้องย้อยค่ะ
ຂຽນຫຍັງກໍ?
ไปบ่ไปขายบ่ขายอยู่บ้านดานนี่โอ้โอเคโอเคเจอกันเจอกันซะไอ้ก็ประจำอยู่คนอยู่แล้วพี่น้องครับมาเลาะตลาดมาอุดหนุนน้องน้ำได้เนาะนี่ขายขนมข้าวผัดอ๋อปลา
ที่ไหนบ้างอยาก
อ๋อปลาสดๆเนาะโอ้ปลาในบ่ปลายังก็
ปากเป็น
<laughs> งามงามอ๋อมันเผาก็มีนะมันเผาสาลีหมักแตงลายพี่น้องสบายดีหาแนวกินก่อนไม้เท่าไรน้อง
ไม้ละ5,000
ไม้ละห้าโอ้มันจะแซ่บเลยนี่ยังก็นี่ไตบ่
หัวใจ
หัวใจหมูบ่ไม้ละ5,000ปลาหมึกบ่มีเนาะอันนี้เด้
อันนี้หมูไม้ละ5
ไม้5,000คือกันนะสองไม้แล้วโอนได้บ่หมอมีเงินสดหาเดียวกันหรอวะนี่สองไอ้น้องเอาว่างละนะโอนด้านหลังนี่เป็นร้านขายเสื้อผ้ามาเท่าไรวันเผา20,000เนาะเออเอาละขอบใจขอบใจเออแตงโมก็มีมานะแตงโมมาจากบ้านไหนเนาะแตงโมนี่โอ้มันส้มเฮานี่โอ้ยางที่ก็ปลูกเนาะแตงโม
กล้วยมันบ่ชุกก่อน
กล้วยวีจักพันมากล้วย
มานะโอ้ยบักคิวนี่
หน่วย10,000บ่หน่วย10,000บ่อ๋อโอนได้บ่สาลีหลายขนาดเนาะสาลีดิบ ร้านขายปลาโดยเฉพาะเลยเนาะ ทางด้านหน้าของตลาดนัดเนี่ยเพิ่นสิขายอาหารธรรมชาติเด้ เปิดบริการทุกมื้อแต่เช้าหาค่ำเนาะ มีกบเขียดกุ้งหอยปูปลา มาเลาะมาเที่ยวได้เนาะตลาดติดแคมทาง เลขที่13ใต้พี่น้อง อยู่ใกล้กับเทศบาลเมืองเซบั้งไฟ บ้านบึงหัวนาเนี่ย ที่กับบ้านกัวเซ่อะไรพี่น้อง ระยะนี้ก็เป็นระยะที่พี่น้องชาวไร่ชาวสวนเพิ่นโค่นมันเลย มันต้นหรือว่ามันสำปะหลังหั่นละ กำลังคุ้นเคี้ยวเนาะ ราคามันก็บ่ค่อยดีปานใด ตกมาปี 2025 นี่ กิโลนึงประมาณ 2,000 ปลายกีบ ปีกายใน 2024 กิโลละ 4,000 กว่า ถือว่าลงหลายปีนี้ พี่น้องชาวสวนบางคนอาจจนท้อเนาะ เพราะว่าลงทุนไปหลายราคาพัดต่ำนะ ทางเขต บ้านบึงหัวนากัวเซเฮา พี่น้องเพิ่นก็จะปลูกมันต้น ปลูกอ้อย หรือว่าปลูกยางพาราเนาะเป็นส่วนหลาย อ้อยเนี่ยก็ส่งโรงงานน้ำตาลมิตรลาวบ้านแก้งแห่นเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต ส่วนว่ามันต้นหรือว่ามันสำปะหลังนี่มีบ่อนรับซื้อทั่วไป อยู่เขตใดก็มีหมดเนาะ ยางพาราก็คือกันเนาะยางพาราก็ มีบ่อนรับซื้อหลายบ่อน เขตนี้ยังเป็นเขตบ้านบึงหัวนาอยู่พี่น้อง บ้านบึงหัวนานี่น่าจะเป็นบ้านพี่น้องชนเผ่ามังกรบ่แน่ใจปานใดพี่น้องแต่ก็มีชนเผ่าลาวเนาะ แต่ชนเผ่าอื่นอาศัยอยู่นำกัน ขัวเซนี่ส่วนหลายก็จะเป็นชนเผ่าลาวเนาะถัดจากบ้านขัวเซก็จะเป็นบ้านหนองบอนบ้านชนเผ่าผู้ไทย มาฮอดเขตบ้านขัวเซแล้วพี่น้อง เขตนี้ก็เป็นตัวเมืองแล้วเนาะมีห้องการสำนักงานต่างๆของรัฐ แต่บ่อนนี้บรรยากาศดีวิวดีเลยมีต้นไม้ใหญ่เนาะใจกลางเมืองเซบั้งไฟแท้ๆแม่นเข้าไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรเนาะ เมืองเซบั้งไฟก็เป็นหนึ่งใน10เมืองของแขวงคำม่วน เป็นเมืองที่ติดกับทางเลขที่13ใต้เป็นเมืองอูข้าวอูปลาเนาะ อยู่ตรงกันข้ามกับเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต นี่ก็เป็นสวนมันต้นเด้อพี่น้องเพิ่นก็กลนแล้วใหม่ๆแล้วก็ปลูกใส่ใหม่แล้วเนาะนี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านบึงหัวนาโดนแล้วบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเวลาว่างก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอาหารการกินก็หลายเนาะมาเลาะมาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ยมีทั้งตลาดขายอาหารธรรมชาติแล้วก็ตลาดนัดตลาดนัดนี่จะเปิดทุกๆตอนบ่ายวันพฤหัสเด้อเนาะอาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่งส่วนว่าตลาดขายอาหารธรรมชาติแม่นเปิดบริการทุกมื้อแต่เช้าหาค่ำหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าผู้ใดอยากมาขายเครื่องขายสินค้าก็สามารถมาติดต่อพนักงานหรือว่าผู้จัดการตลาดได้เนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี